ครับสวัสดีครับผม เอฟ ซี อั้มอุบลพาจ๊วดนะครับอ่าสำหรับมื้อนี้นะครับอั้มอุบลก็ขอพักเรื่องบั้งไฟไว้จักหนึ่งมื้อนะครับพี่น้องอ่าหันหน้าเข้ามาทางอ่าราคายางพาราเป็นเกษตรกรหนึ่งมื้อนะครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับพี่น้องที่เข้ามาในช่อง YouTube นะครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับพี่น้อง อ่าตอนนี้กำลังเดินทางนะครับพี่น้องครับ เอายางไปขายนะครับทำทุนก่อนเดินทางนะครับพี่น้องครับอ่า ติดตาม อ่าทางช่อง YouTube อั้มอุบลพาจ๊วดนะครับบ่ว่าสิเป็นอ่าอัปเดตข่าวสารบั้งไฟ และอ่าเมื่อนี้นะครับพี่น้องครับขอพักเรื่องบั้งไฟนะครับ เขาหันหน้าเขาทาง เกษตรกรยางพารานะครับพี่น้องครับ อ่าจังไดผมสิคอยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับราคายางวันนี้นะครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้เฮากะได้มาถึงสหกรณ์การยางขุนหาญแล้วนะครับผมอ่าผมสิพาเดินเบิ่งบรรยากาศนะครับผมโดยรอบนะครับ เอานะครับตอนนี้นะครับอ่ารถของทีมงานนะครับอั้มอุบลก็ได้เข้าจอดอ่าเรียงคิวนะครับเพื่อเสียวยางขึ้นสั่งนะครับพี่น้องนะครับ อ่ารถก็ ล้นหลามนะครับนี่คือสหกรณ์การยางขุนหาญนะครับพี่น้อง ครับรถกำลังทยอยเข้านะครับ ตอนนี้ก็สิขึ้นเลื่อนรถนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศอยู่อ่าสหกรณ์การยางขุนหาญนะครับ อ่า โห อาทิตย์ที่แล้วนะครับผม อ่าจบไปที่สามสิบหกบาท จุดศูนย์สามนะครับพี่น้อง โอ้ อ่า ครับเป็นที่นา ดีใจนะครับพี่น้องครับกับเกษตรกรการยางนะครับเพราะว่าราคาได้ก้าวกระโดดขึ้นนะครับพี่น้องอยู่ที่สามสิบหกบาทจุดสามศูนย์นะครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่อาทิตย์นี้นะครับพี่น้องครับประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสองนะครับอั้มอุบลสิมาอัปเดต การเปิดซองประมูลนะครับอยู่สหกรณ์การยางขุนหาญให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ อ่านี่คือยางหลายเจ้านะครับพี่น้องครับหรือว่าเจ้าเดียวก็สั่งได้นะครับเป็นตาสั่งน้อยนะครับ อ่าถ้าผู้ใดเขาตาสั่งน้อยสิมีหักอ่าความชื้นอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและก็หักสิ่งเจือปนนะครับอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าผู้ใดเขาตาสั่งใหญ่คือยางเจ้าเดียวนะครับผม สิหัก ความชื้นและหักสิ่งเจือปนสิอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าตัวนี้คือ อ่าการมาขายยางนะครับอยู่สหกรณ์การยางขุนหาญนะครับผม อ่ารถก็กำลังทยอยนะครับลั่งไหลเข้ามานะครับแต่ว่าตอนนี้อั้มอุบลกำลังสิเดินหน้าเอารถเข้าช่องนะครับผมเพื่อเป็นทำการสั่งยางนะครับ อ่ะ เอาละครับผมนี่คือขั้นตอนการสั่งนะครับผม แม่นแม่นครับกระสอบปูแม่นแม่นแม่นครับผม นั่นละสองอันนั่นละครับ อันนี้คือขั้นตอนการสั่งนะครับผม นี่นะครับ ยางหลายเจ้านะครับ ของแมนแมนของของพญาเมืองครับเบิดแล้วเบิดแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับผม นี่บอก แมน เก่าก่อน
ก็ไปในเมืองครับเมืองเมือง
ครับพี่น้องครับอ่าตอนนี้นะครับอ่าทางอัมอุบลก็ได้มากินข้าวนะครับข้าวเที่ยง อ่าย่างย่างเสือนะครับครับ อ่าต้มนะครับเสือยัง รออยู่เสือว่อนมากครับยังไปจับเสืออยู่ อ่าลาบร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องอ่ะ สดบรรยากาศมั้งครับฮ้อนๆครับผม โอ้ สุดยอดครับ ขมตายบ่เลี้ยงครับผม ครับพี่น้องครับตอนนี้ถึงบรรยากาศการประมูลนะครับผมการประมูลยางแล้วนะครับ ตอนนี้ยางอยู่สามสิบห้าบาทจุด เท่าไรนี่แหละครับผมผมเพิ่งจอดรถนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปถ่ายบรรยากาศการประมูลให้เบิ่งนะครับ
ดวงดีดวงดี ดวงดูซิว่าจะดวงดีไหม ดวงดีครับ สามสิบ จุดเจ็ดเจ็ดครับผม สามสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด
ครับพี่น้องครับตอนนี้น้ำอยู่สามสิบห้าจุดเก้าเก้านะครับผมนี่คือบรรยากาศของการประมูลยางนะครับ
ทอการ
ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่สามสิบ
ฟรีรับเบอร์ สามสิบหก
สามสิบหกจุดห้าห้านะครับผม
จุด ศูนย์ห้าครับผม
ตอนนี้ขึ้นน้ำอยู่สามสิบหกจุดห้าห้านะครับพี่น้องครับ
แห่งประเทศไทย
กับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับอ่า
สาขาพนมรัตน์ครับ
จบแล้วนะครับการประมูลนะครับอ่าสหกรณ์การยางขุนหาญจบอยู่ที่
ก็ขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับครับขอบคุณครับ
ท่อการยางนะครับอยู่ที่สามสิบหกบาท
ต่อไปให้ท่านประกาศผล
จุดห้าห้านะครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศของการประมูลนะครับพี่น้อง
ครับ ประกาศผลการประมูลยางก้อนถ้วยแห้งนะครับ ของสหกรณ์การเกษตรสวนยางขุนหาญนะครับ
อ่าบ่กล้าเข้าไปใกล้นะครับบ่กล้าเข้าไปใกล้อ่าคนนะครับคนหลาย
วันพฤหัสบดีที่ ห้าสิงหาคม
ครับผม
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ่ะ นี่คือราคายางวันนี้นะครับผม
นะครับ เป็นของทอการยางนะครับ สามสิบหกบาท ห้าสิบห้าสตางค์นะครับ
ครับผมจบ
สามสิบหกบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับ
อยู่ที่สามสิบหกบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับพี่น้อง
ขอบคุณมากครับทอการยางครับ สวัสดีครับ